และนี่ก็คือ XTEP 160X รองเท้าวิ่งมาราธอนระดับท็อปจากแบรนด์สัญชาติจีนนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับ SNKR Today ครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาทำการรีวิวรองเท้าวิ่งมาราธอนของแบรนด์ XTEP นะครับที่เป็นแบรนด์สัญชาติจีนนะครับผมเชื่อได้เลยว่านักวิ่งหลายๆคนในประเทศไทยย่อมที่จะเคยได้ยินแบรนด์ XTEP นี้มาแล้วนะครับผมเพราะว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยมีหลายๆคนที่พูดถึงกับแบรนด์จีน แบรนด์นี้มาพอสมควรเลยนะครับกับรองเท้าวิ่งระดับมาราธอนรุ่นนี้นะครับ XTEP 160X ซึ่งคู่นี้นะครับก็ยังถือว่าเป็นรองเท้าวิ่งระดับท็อปของทางค่ายนะครับผมที่มาพร้อมกับแผ่นคาร์บอนเนี่ยมีความน่าสนใจเป็นอย่างมาก แม้ปัจจุบันเนี่ยจะออกเวอร์ชั่น 2.0 มาแล้วก็ตามนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเล่าความรู้สึกในการสวมใส่แล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวเกี่ยวกับรองเท้าวิ่งคู่นี้กันครับผม สำหรับรองเท้าวิ่งคู่นี้นะครับได้ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในช่วงปี 2019 นะครับเพราะว่านักวิ่งกีฬาทีมชาติจีนนะครับเจียงเกาดงนะครับใส่รองเท้าวิ่ง XTEP 160X คู่นี้นะครับลงแข่งขันเบอร์ลินมาราธอนปี 2019 นะครับสามารถทำเวลาไปได้ 2 ชั่วโมง 8 นาที 28 วินาทีนะครับซึ่งมีความเร็วเป็นอันดับต้นๆของทางเอเชียเลยนะครับผมแล้วก็เป็นอันดับ 2 ตลอดกาลของประเทศจีนเลยนะครับและชาวเอเชียน้อยคนนะครับที่สามารถทำเวลาได้ต่ำกว่า 2 ชั่วโมง 10 นาทีนะครับผมก็ถือว่าสุดยอดมากๆ แล้วก็ทำให้แบรนด์ XTEP แล้วก็รองเท้าวิ่งคู่นี้นะครับได้ถูกกล่าวถึงมาตั้งแต่ช่วงนั้นนะครับผมเอาละเรามาพูดถึงรองเท้าวิ่งคู่นี้กันบ้างนะครับผมก่อนที่เราจะไปพูดถึงความรู้สึกในการสวมใส่นะครับเรามาดูตัวรองเท้ากันก่อนนะครับข้อมูลแล้วก็สเปคอะไรต่างๆนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับ Upper ก็จะมีการใช้ผ้าตาข่ายที่มีความโปร่งแสงนะครับซึ่งเท่าที่ลองจับเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกไปเหมือนกับ Vapor Weave ของ Vaporfly Next Percent เลยนะครับผมก็จะมีความเหนียวนะครับมีความแข็งแรงแล้วก็มีความโปร่งนะครับน้ำหนักเบารูระบายอากาศเนี่ยจะไม่มีให้ชัดเจนนะครับแต่ว่าด้วยตัวผ้าตาข่ายแบบนี้นะครับก็จะมีรูระบายอากาศเล็กๆในตัวของมันอยู่แล้วนะครับผมในเรื่องของการระบายอากาศเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าคู่นี้ทำได้ดีมากๆนะครับแล้วก็มาพร้อมกับเส้นโครงสร้างต่างๆด้านในนะครับผมที่เราเห็นเป็นแบบนี้นะครับ โดยเฉพาะข้างเท้าด้านในนะครับ ก็จะมีโครงสร้างที่ใหญ่มากๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเอาไว้ช่วยโอบกระชับอุ้งเท้าของเรานะครับผมแล้วก็ด้านนอกเนี่ยก็จะมีการตกแต่งความสวยงามนะครับ ด้วยวัสดุหนังกลับนะครับ ก็เพิ่มความเป็นแฟชั่นขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะครับ ตรงปลายเท้าเนี่ยก็จะมีแถบสะท้อนแสงมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเส้นโครงสร้างต่างๆ ด้านนอกมาให้ด้วยนะครับผมรอบๆ ตรงรูร้อยเชือกเนี่ยก็จะเป็นหนังกลับนะครับ ลิ้นรองเท้ามาบางนะครับ เป็นแบบลิ้นแฉกนะครับผมและลิ้นรองเท้าเนี่ยก็จะมีรูระบายอากาศเยอะมากๆครับตรงนี้ก็จะมีฟองน้ำบางๆนะครับสำหรับการป้องกันการกดทับเวลาเรามัดเชือกแน่นๆนะครับผมด้านนอกเนี่ยก็จะมีโลโก้ XTEP สีทองนะครับ ซึ่งการใช้สีทองกับสีแดงเนี่ยก็เป็นอะไรที่บ่งบอกถึงความเป็นสัญชาติจีนมากๆนะครับ หากใครที่มีเชื้อสายจีนนะครับ ก็ย่อมจะรู้ดีว่าชาวจีนเนี่ยชื่นชอบสีแดงมากๆ เพราะว่าสีแดงเป็นสีมงคลนะครับ รวมกับสีทองด้วยนะครับผม ตรงส้นด้านในก็จะมาพร้อมกับแผ่น heel counter นะครับ แล้วก็ข้างเท้าด้านในตรงส้นเท้านะครับ ก็จะมาพร้อมกับหนังกลับนะครับ แล้วก็มีการสกรีนนะครับ ชื่อรุ่น XTEP 160X พร้อมกับเป็นภาษาจีนที่ปั๊มนูนอยู่นะครับ แล้วก็มีเขียนคำว่า Propulsive นะครับ Cushioning System ก็จะหมายถึงตัวระบบของพื้นชั้นกลางนะครับ ที่มีความนุ่มนะครับรองรับแรงกระแทกแล้วก็มีการตอบสนองที่ดีมากๆนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงพื้นชั้นกลางเนี่ยเรามาดูตรงส้นด้านในกันต่อนะครับ ตรงส้นเนี่ยก็จะมีการบุฟองน้ำที่ค่อนข้างบางนะครับ แล้วก็ด้านในตรงใต้ข้อเท้านะครับ ก็จะมีจุดๆตรงส้นสองข้างนะครับ ก็เอาไว้ช่วยในเรื่องของการล็อกส้นเท้านะครับผมเอาละเรามาต่อที่พื้นชั้นกลางนะครับ พื้นชั้นกลางของรุ่นนี้นะครับผมก็จะใช้โฟมที่ชื่อว่า X Dynamic นะครับผมเป็นโฟมที่มีส่วนผสมของวัสดุ PBAC นะครับที่จะมีน้ำหนักเบา แล้วก็ช่วยในเรื่องของความนุ่ม แล้วก็การตอบสนองที่ดีมากๆนะครับผมโดยโฟมแบบนี้นะครับก็จะนำมาขึ้นรูปแบบป๊อปคอร์นนะครับลักษณะก็จะเหมือนกับ Boost ของทาง Adidas หรือว่า Power Run PB ของทาง Saucony ด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งโฟมแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นเม็ดๆแล้วก็มาบีบอัดเข้าด้วยกันนะครับก็จะได้โฟมน้ำหนักเบาแล้วก็มีความ firm นะครับแล้วก็มีความนุ่มที่ดีอยู่ ตัวโฟมของพื้นชั้นกลางเองก็จะมีการดีไซน์ที่ขึ้นมาสำหรับล็อกตรงส้นเท้าด้วยนิดนึงนะครับผมแล้วก็มีความโค้งนะครับมีการเซาะจัดแต่งทรงพื้นชั้นกลางต่างๆ ให้มีความเว้านะครับโดยจะเน้นตรงส้นเนี่ยจะค่อนข้างหนานะครับผมแล้วก็หน้าเท้าจะบางหน่อยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะมีส่วนสูงตรงส้นที่ 31มิลลิเมตรนะครับหน้าเท้าจะสูง 28มิลลิเมตรก็จะมี drop ที่ค่อนข้างแปลกกว่ารองเท้าวิ่งรุ่นอื่นๆ พอสมควรนะครับสำหรับรุ่นนี้จะมี drop อยู่ที่ 3มิลลิเมตรนะครับเวลาสวมใส่เนี่ยก็จะเน้นลงช่วงหน้าเท้า ช่วงกลางเท้าหรือว่าเต็มเท้าเป็นหลักนะครับใครที่ยังไม่ค่อยคุ้นกับ drop ต่ำเนี่ยอาจจะต้องปรับตัวกันสักพักหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะมีแถบสะท้อนแสงต่างๆมาให้นะครับ ตรงส้นเท้าที่ heel pull tab ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีตามจุดต่างๆ คู่นี้นะครับมาพร้อมกับแผ่นคาร์บอนแบบก้ามปูนะครับ จะเป็นแบบเต็มความยาวเท้า แล้วก็ช่วงหน้าเท้าเนี่ยก็จะเป็นแบบก้ามปูนะครับผม เป็นขีดๆตรงนี้นะครับพลิกดูใต้เท้าเราสามารถสัมผัสแผ่นคาร์บอนของ XTEP 160X ได้นะครับ แล้วรุ่นนี้นะครับก็จะมีดีไซน์ขึ้นมาตรงด้านข้างเท้าด้านในนะครับ เอาไว้ช่วยล็อก support ตรงส้นเท้าด้วยนะครับ ไม่ให้ส้นเท้าเคลื่อนหลุดออกจากพื้นชั้นกลางนะครับ ก็เรียกได้ว่าออกแบบมาถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ในส่วนของพื้นยางชั้นนอกนะครับ ก็จะเป็นยางแบบ non slip นะครับผม แล้วก็มีลวดลายคำว่า X เนี่ยวางเรียงๆกันอยู่ จะเน้นลงช่วงหน้าเท้าเป็นหลักนะครับ สังเกตได้ว่าช่วงหน้าเท้าเนี่ยจะมีความโค้งด้วยนะครับ นอกจากพื้นจะไม่สูงมากแล้วแล้วก็มีความโค้งสำหรับการวิ่งที่smooth ลื่นไหลนะครับ ตรงส้นก็จะมียางให้มาเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นยางที่มีความเหนียว มีความหนาพอสมควรนะครับ ในเรื่องของการยึดเกาะก็เรียกได้ว่าทำมาได้ดีเลยนะครับผม เอาละเรามาพูดถึง feeling ในการสวมใส่รองเท้าวิ่งคู่นี้กันบ้างนะครับสำหรับรองเท้าวิ่งคู่นี้เนี่ยผมนำไปสวมใส่วิ่งมาสักพักหนึ่งนะครับ feeling แรกเลยที่รู้สึกเวลาสวมใส่เข้ามานะครับ รุ่นนี้เนี่ยตัว upper จะมีหน้าเท้าที่ค่อนข้างกว้างนะครับ ด้วยความที่เป็นแบรนด์จีนนะครับ เป็นแบรนด์ของชาวเอเชียเนี่ยหน้าเท้าออกแบบมาเป็นหน้าเท้ากว้างนะครับ รุ่นนี้ผมเลือกที่ไซส์ 9.5 US นะครับ ปกติแบรนด์ทั่วๆไปที่เป็น inter brand อย่าง Nike Adidas อะไรพวกนี้นะครับ ผมจะใส่ที่ 10 US เพราะว่าด้านข้างค่อนข้างบีบนะครับทำให้ปลายเท้าเหลือเยอะพอสมควรนะครับผม ส่วนรุ่นนี้เนี่ยผมลดลงมา 0.5 นะครับ จะใส่ที่ 9.5 US ด้านข้างเนี่ยจะพอดีนะครับ แล้วก็ปลายเท้าเหลือกำลังดี สามารถใส่วิ่งแบบตามพื้นโค้งๆได้เป็นอย่างดีนะครับผม ด้วย upper ที่มีความโปร่งแสงเนี่ย แล้วก็หน้าผ้าตะข่ายผ้า mesh ที่มีความบางนะครับ ก็ทำให้เราสวมใส่รู้สึกสบาย แต่ก็มีความกระชับนะครับ ตัวเส้นโครงสร้างอะไรต่างๆเนี่ยก็ให้ความกระชับได้ดี โดยเฉพาะตรงส้นนะครับผมล็อกกระชับได้ดีมากๆนะครับ ไม่มีอาการเลื่อนหลุดใด ๆนะครับผม โดยเฉพาะตรงแผ่นคาร์บอนที่เสริมขึ้นมาตรงด้านข้างเท้าตรงนี้นะครับ จะทำให้รู้สึกชัดเจนเลยว่ามีการ support ที่ส้นเท้ามากๆนะครับผม ก็เป็นการเพิ่มความมั่นใจในการใส่ทำความเร็วอะไรต่างๆนะครับ ตัวเชือกก็มัดทบเดียวแล้วเอาอยู่นะครับ ไม่ต้องมากังวลอะไรมากมายนะครับผม ใครที่รู้สึกหลวมที่ข้อเท้าก็สามารถร้อยเชือกรูสุดท้ายเพื่อเพิ่มความกระชับที่ข้อเท้าได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีลูกเล่นเล็กๆ มาให้นะครับ ก็ไม่ได้มีผลอะไรต่อการวิ่งนะครับผม ในส่วนของพื้นชั้นกลางนะครับโฟม X Dynamic เนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ สวมใส่ครั้งแรกเนี่ยรู้สึกได้เลยถึงความนุ่มนะครับ ความแน่น มีความ firm นะครับผม แล้วก็ออกวิ่งเนี่ยแรงส่งคืนจากพื้นชั้นกลางโฟม X Dynamic เนี่ยชัดเจนมากๆนะครับ ในส่วนของแผ่นคาร์บอนเองก็เสริมแรงส่งคืนได้ดีนะครับ แล้วก็เพิ่มความมั่นคงต่างๆ การตอบสนองอะไรทำได้ดีมากๆนะครับ เรียกได้ว่าใส่วิ่งทำความเร็วเนี่ยตอบสนองได้ดั่งใจนะครับ กดเป็นมาพุ่งเอาพุ่งเอานะครับผม แต่ด้วยความที่มีdrop 3มิลลิเมตรเนี่ยทำให้ช่วงแรกๆนะครับจะต้องปรับตัวปรับท่าวิ่งการวางเท้าใหม่สักเล็กน้อยนะครับ ใครที่วิ่งลงหน้าเท้าหรือว่ากลางเท้าอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่นะครับกับรองเท้าวิ่งคู่นี้ คนที่วิ่งลงหน้าเท้าเนี่ยก็จะพบความ firm ซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวโฟม X Dynamic เนี่ยจะให้รู้สึกถึงความหนุบหนับนะครับ มีอาการเด้งดึง ให้รู้สึกแบบชัดเจนเลยนะครับผมส่วนใครที่วิ่งลงส้นเนี่ยก็จะพบความนุ่มนวลหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวส้นเนี่ยให้มาค่อนข้างที่จะหนาสักเล็กน้อยนะครับก็จะมีการรองรับแรงกระแทกที่ดี และเวลาเราลงส้นหรือว่าลงตรงกลางเท้าเนี่ยก็จะรับความรู้สึกความเด้งนะครับของตัวโฟมได้เป็นอย่างดีนะครับผมและที่ชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับแผ่นรองด้านในของทาง XTEP 160X เนี่ยก็จะเป็นโฟมที่ลักษณะคล้ายๆกับ X Dynamic นะครับก็จะมีความยุ่นๆนะครับมีความนุ่มมีการตอบสนองที่ดีใต้ฝ่าเท้านะครับเรียกได้ว่ามีความมั่นคงนะครับไม่มีความยวบให้รู้สึกใดๆนะครับผมแล้วก็พื้นที่ค่อนข้างบางเนี่ยก็จะให้อารมณ์คล้ายๆกับแนว Racing Flat นะครับสายบางกรอบสำหรับใครที่ชอบรองเท้าวิ่งแนว Racing Flat แล้วก็อยากได้แผ่นคาร์บอนด้วยเนี่ยก็น่าจะถูกใจกับคู่นี้นะครับ XTEP 160X ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับผมส่วนใครที่เป็นมือใหม่นะครับหรือว่านำมาใส่วิ่งช้าเนี่ยผมว่าอาจจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าคู่นี้เนี่ยเป็นรองเท้าสาย racing หนึ่งก็คือในเรื่องของการรองรับแรงกระแทกทำมาได้โอเคนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ทำมาได้มีการรองรับแรงกระแทกที่ดีมากๆนะครับผมซึ่งก็ไม่ได้เหมาะกับมือใหม่ขนาดนั้นผู้ที่สวมใส่เนี่ยจะต้องมีร่างกายแล้วก็มีขาที่ค่อนข้างแข็งแรงในระดับหนึ่งแล้วนะครับถึงจะมาสวมใส่กับรองเท้าคู่นี้ได้รองเท้าแผ่นคาร์บอนหลายๆคู่เนี่ยมักจะมีความสะเทือนส่งถึงร่างกายนะครับหากใครที่ร่างกายไม่แข็งแรงเนี่ยใส่วิ่งบ่อยๆเนี่ยอาจจะรู้สึกปวดหลังหรือว่าปวดตามตัวอะไรต่างๆได้นะครับแต่ใครที่เป็นขาแรงอยู่แล้วแล้วก็อยากได้รองเท้าวิ่งพื้นบางๆตอบสนองได้ดีเนี่ยคู่นี้รับรองว่าถูกใจแน่นอนนะครับผมและด้วยความเบาของคู่นี้นะครับที่มีน้ำหนักอยู่ที่202 กรัมกับไซส์ 9.5 US ผู้ชายเนี่ยก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่เบามากๆนะครับเหมาะสำหรับสาย racing นะครับใส่วิ่งในทุกระยะเลยตั้งแต่ 5 กิโลเมตรจนไปถึงระยะมาราธอนนะครับผมและนอกจากนี้นะครับสามารถใส่ไปซ้อมวิ่งทำความเร็วต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น interval tempo ใครที่สนใจนะครับก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ของ XTEP Global นะครับซึ่งทาง XTEP เนี่ยเขาก็ให้โค้ดส่วนลดเฉพาะแฟนๆของ SNKR Today มาให้ด้วยนะครับลดถึง 15% เลยทีเดียวนะครับผมใครที่อยากจะสั่งซื้อนะครับก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วก็กรอกโค้ด SNKR Today ตามที่เราขึ้นบนหน้าจอนี้นะครับผมโค้ด SNKR Today เนี่ยกรอกในหน้าชำระเงินนะครับก็จะได้ส่วนลด 15% ไปด้วยและไม่เพียงกับคู่นี้นะครับที่สามารถใช้ส่วนลดได้ยังสามารถใช้ส่วนลดกับรองเท้าวิ่ง XTEP รุ่นอื่นๆด้วยนะครับแต่น่าเสียดายที่ XTEP 160X 2.0 เนี่ยจะไม่เข้าร่วมส่วนลดนี้นะครับผมใครที่กำลังมองหารองเท้าสำหรับใส่ซ้อมทำความเร็วหรือว่าใส่แข่งขันเนี่ย XTEP 160X ก็ต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆนะครับด้วยราคาที่ไม่ถึง 5,000 บาทนะครับเป็นราคาที่โอเคเลยนะครับผมไม่สูงมากแล้วก็เราก็มีส่วนลดมาให้ด้วยนะครับก็เหลืออยู่ประมาณ 3,980 บาทราวๆประมาณ 4,000 บาท ก็ถือว่าลดไปพอสมควรนะครับผมหากใครที่สนใจก็สามารถใช้งานโค้ดนี้ได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เป็นประมาณนี้หากใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้สำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ หากใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง SNKR Today กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทาง SNKR Today ครับผมสำหรับคลิปวิดีโอรีวิว XTEP 160X คลิปวิดีโอนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ